ไฮโซโบใหญ่
กลับแล้ว
กำลังกลับจาก เกาะไม้ท่อนนะครับ
ให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศเลย
เอามานี่มาเดี๋ยวเราให้ดูดูดิ
บรรยากาศตอนนี้
ผมจะบอกว่า
นะคะ
มันสวยมากครับ
จริงค่ะนี่
แม้ว่าตอนนี้จะย้อนแสงให้พี่แก้มหน้าดำก็ตาม
ไม่ดำแล้วค่ะ
แม่เขาดูพระอาทิตย์ตกดิ
เอ๊
นี่แสงดี
โดมดรีมแต้มออกมา
แต่นี่คือสีธรรมชาตินะเพราะว่าเราเล่นน้ำมาแล้วนะครับแล้วก็ครีมกันแดดก็ออกหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คือขาวปกติ
แล้วเราให้ดูบรรยากาศบนเรือนะคะ นี่ และแสงพระอาทิตย์ค่ะกำลังจะตกดินแล้วนะคะตอนนี้สวยงามมากจริงๆใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปไปสวยเป็นปากนะครับ
อ่ะ
ล่องเรือมาหารัก
รวยหรือจนให้ใจรักแน่
เออ
เจ็ด น้ำและร้อยลำแพ
อย่าเล่นอย่างนั้นนะ
สายตาแล
อย่านะ
หาหญิงรัก